ก็เดินมาอยู่ภายในเบียกาเบียกากู
อ๋อ
หลังคาสีแดงเต็มหน้าบอลโล หน้าเฮ้ยไปหน้า有阿多เฮ้ยหน้า有
อ๋อ ที่นี่วิวนะครับวิว ดูสองแม่ลูก ทำอะไรอยู่เอ้ยจึ๊บ โดนแอบถ่ายนะ <laughs> โดนแอบถ่ายโดนแอบถ่าย <laughs> ที่นี่ผาหมีครับ วิวสวยมาก
ขณะนี้
กินกาแฟ
ลาโยคาเฟ่เนี่ย
ร้านอะไรนะ
ลาโยคาเฟ่
อ๋อลาโยคาเฟ่นะครับ ดูวิวครับ บรรยากาศในร้าน สวยครับสวย เพิ่งมาเที่ยวครั้งแรกนะ มีสองชั้นนะ มีชั้นบนด้วยนะ มีชั้นบนอยู่ข้างบน ยังไม่ได้ขึ้นไปนะ
และมีมันมีโฮมสเตย์ด้วยนะที่นี่
โอ้ มีโฮมสเตย์
เนี่ยชั้นล่างเห็นไหมข้างล่างตรงนู้น
นี่ข้างล่างนะครับ ดูวิวนะครับ อันนี้แค่ระเบียงนะ ระเบียงมีที่นั่ง ดูวิวนะครับ วิว วิวนู่น เฮ้ยบ้านเดาพอเพื่อจะเลยเมือง
โรงเรียน ที่มีธงชาตินะโรงเรียน หลังโรงเรียนก็อนามัย
อ๋อ ที่นี่มีโรงเรียนด้วย
แล้วข้างล่างก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟอีกหลายที่
แล้วนาทางนู้นมันเป็นนาอะไรนะ
นานกก็คือว่าเขตอันนี้ได้ไง พื้นล่างแม่สายอะไรไง
อ๋อ เขตแม่สาย
ได้เห็นรถวิ่งไหมจากถนนเข้ามานี่ 4 กิโล
อ๋อ ปึ๊บ ไกลครับ แต่ดูเหมือนใกล้
เขียวๆ นี่เป็นสวนส้ม
ปึ๊บ นะครับ ทาง นี่คือเส้นทางที่ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ ดูนะครับ มีรถวิ่งนะ ดู ทางสวนเลนนะครับ ตรงนี้ ต้องระมัดระวังในการขับขี่นะครับ ไหนคุณเธอ <laughs> โอ้ ดูนี่กาแฟสดจริงๆครับ มีเม็ดกาแฟให้ดู ดู
ไม่ต้องถ่ายแล้วล่ะ
นี่ครับ นี่ นี่
อันนี้ที่ผาคืนหนึ่งพอจะเนี่ย
เห็นไหม ดูคุณนาย ดูคุณเธอ น้องก้าว น้องก้าวครับ
ค่ะ อาหารยายอยู่บ้าน
หายายอยู่บ้าน
มาเที่ยวไหนอ๋อ เมื่อกี้เจอหมีด้วย
ไหนมองหน่อยสิ มองกล้องหน่อยสิ
หล่อๆ สิ
<laughs>